นี่แหละจ้า ของแซ่บจากธรรมชาติ
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้สิมาต้มปลาต้มปลากินน้ำทงนาแบบธรรมชาติมากับผู้ใดเบิ่งเด้องามๆผู้สาวสนดอกว่า <laughs>
สวัสดีค่ะ
สาวซื้อจังไดกวะ
ชื่อเนตรค่ะ
ฮะ
ชื่อเนตร
ซื้อเนตร
ค่ะ
มื้อนี้สิมาต้มปลาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นกินน้ำเนาะ
ค่ะ
<laughs> ถืออหย่างอยู่เนี่ย
ถือบั้งไม้ไผ่ค่ะ
บางไม้ไผ่ธรรมดานะ อ่ะบางไม้ไผ่ธรรมดาแต่บ่ธรรมดานี่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งตามนะพี่น้อง <laughs> ตั้งหม้อเอ้ยตั้งไม้ไผ่นะพี่น้องนี่คือไฟนะนี่คือไม้ไผ่ธรรมดาบัดที่นี่ผู้สาวเอาน้ำมาเทใส่น้ำใส่บั้งไม้ไผ่เฮานี่แหละ เทให้เทไปเรื่อยๆเบิ่งเครื่องปรุงเฮาก่อนนะครับมีอีหยังแน่มีข่าตะไคร้ใบบักขามใบบักกูดบักพริกนะครับเครื่องนั่นแหละเครื่องต้มยำดีๆนี่แหละเดี๋ยวให้ผู้สาวใส่บัดที่เนี่ยเอาใส่อีละ <laughs> ตะไคร้ใส่นะครับตะไคร้ย้อนใส่เลยนะครับ บักขามใบเอาใส่เลย ใบบักกูด ใส่ลงไป บักพริกใส่ลงไป ใบบักขามเนี่ยผู้สาวก็ได้โอ้ใส่ลงไปเลยใบบักขามเออเอ้ต้มยำปลาใส่ใบบักขามอ่อนนะพี่น้องโอ้ยถ้าเบิ่งโลด <laughs> ผลสีออกปลาจังใดผู้สาวปิดฝามันไว้แน่ก่อนให้มันเดือดก่อนจังเสียวเปลือกปลาใส่นะพี่น้องนะนี่ปิดฝาโอ้งาม ปิดถึกผิดทางเนี่ยนั่น เออ เปลี่ยนละเปลี่ยนลายเออครับนั่นเข้ากันให้ก็ล้ำไม่ไผ่เห็ดงอกงอกอยู่ผู้เดียวคนเป็นตะฮักตะฮักบ่ <laughs> นะครับอยู่ข้างสาอีกต่างหากเอาปลาในสานี่แหละที่ไปต้มนั่นน่ะต้มไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับได้สดแท้น้ำต้มปลาใบมะขามอ่อน <laughs> ได้ที่ยังล่ะผู้สาว
ได้แล้วจ้า
อ่าได้แล้วเปิดเบิ่งดูเป็นยังไง โอ้โห เบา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 เปิดไมค์ดู เอาเปิดเลยนะครับ
อ่า ฮ้อนแล้ว
นี่ ฮ้อนแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเสียวปลาใส่อายขึ้นแล้วไปผู้สาวไปเอาปลามา <laughs> ปลาเขากับพร้อมแล้วนะครับ หยิบใส่เลย มูนปลาปลาดุกนะพี่น้องปลาดุกใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่แหละ <laughs> นะครับ ใส่ลงไป ปั๊บนู่น อีกตัว นี่ต้มได้เป็นหม้อพุ่นแหละพี่น้องนะบ้างใบไผ่ใบไอ้บ้างนึงเนี่ยนะครับนี่ก็ปิดไว้ ปิดถึงลายมันบ่สันเด้ <laughs> บ่ถือ เปลี่ยนลาย นะครับเออ เปลี่ยนลายปั๊บปิดไว้สนิทคือเก่านะครับนี่โว้ธรรมชาติให้ก็เผาบ้างข้าวหลามแล้วล่ะพี่น้องมันบ่สุกสิไปใส่ <laughs> รอเบิ่งรถรอแซบรถ <laughs> บะได้ที่แล้วบัดที่เนี่ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิให้ผู้สาวเปิดเบิ่งเด้อ <laughs> เปิดเบิ่งยามมื้อแลงเปิดเบิ่งรถเอาเปิดเบิ่งเลยผู้สาวเออมันฮ้อนนะพี่น้องระวังเด้อมันฮ้อนเด้อ โอ้ เดือดนะพี่น้องเดือดพุดๆสุกแล้วนะนี่คือสุกแล้วเดี๋ยวสิต่อไปคือ ขั้นตอนการกินเท่านั้นการซิมเท่านั้นการแซ่บเท่านั้นผู้สาวสิซิมเด้อครับเด้อ <laughs> มันลวกปากเด้อโอ้ควนเข่าตาเนาะ <laughs> เป็นจังได
แซ่บอีหลีจ้า
ห้ามแซ่บอีหลี <laughs> อยากกินบ่ล่ะพี่น้องเฮ็ดกินได้นะพี่น้องแบบนี้แบบอยู่ในปงในป่าในทงนะให้ทงนาเฮ็ดได้นะครับตักตอนป่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปลาดุกนะครับผู้ล่ะ โอ้ นี่แหละของจริงเอาน้ำใส่พร้อมพูน่ะไว้สดฉันดอกว่า <laughs>
นี่แหละจ้า ของแซ่บจากธรรมชาติ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ด้วยนั่นจ้า
ซิมให้เบิ่งฉันดอกว่า <laughs> ว่าผู้สาวเพิ่นเฮ็ดแซ่บบ่ <laughs> มันยังฮ้อนอยู่ โอ้มันสุดยอดเท่านี้แหละ แกงปลาใส่ใบมะขามอ่อนแม่นบ่ผู้สาว
แม่นจ้า
<laughs> คลิปนี้มาต้มปลาอยู่ทงนากะผู้สาวสองคนแซ่บขนาดผู้ใดอยากเฮ็ดตามกะเฮ็ดตามได้เด้อบ่ได้จดลิขสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ